อ๋อหลังจาก ตื่นนอนนะฮะเพิ่งลงเวรดึกมาก็ มาดูต้น มะยงชิดผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผม รู้สึกผิดนะผมเพิกเฉยเขาอะเพราะผมมัวแต่ไปสนใจผลไม้ อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยลองกองมังคุดอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็เลยงอนนะเขาก็ร่วงหล่นผมก็มองเห็นเขาทุกวันนะวันนี้ก็เลยขึ้นมารีวิวเขาหน่อยนะฮะ ลูกโตนะฮะปีนี้ผมออกเยอะออกเยอะแล้วก็ ลูกโตฮะลูกโตเห็นนะฮะ เป็นอินทรีย์ฮะเป็นไม่เคยใช้สารเคมีเลย ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของพวกแมลงต่างๆนะฮะ แล้วก็ เจอแดดร้อนทุกวันแล้วก็เจอฝนวันก่อน แตกไปค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู เห็นขนาดนี้ รสหวาน อร่อยครับ